มันจะมาแล้ว มันจะมาแล้ว อีกไม่กี่วินาที 7 16 15 14 13อีกแป๊บเดียว มันจะมาแล้วมีคนดู 20,000 คน อีก 14,000 เลย มาแล้ว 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 Oh my gosh โอ้โหแล้วเสียงมัน มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ อ๋อนี่โลกเก่า โลกเก่าครับเอ๊ะมาดิโลกที่สอง ผมชอบเลย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วเพื่อน
คนสุ่มได้ผลหมี
เดี๋ยว
มีคนสุ่มได้ผลหมีแล้วเขาก็โยนให้เขา
ทำไมมันตรงเวลามาก
เย
สุดยอด
้
ตัวอย่างมาแล้ว
อ้อนวอนสุดชีวิตเลยเขาบอกว่า ต้องแบกดันให้เขาเขาถึงจะให้เขาก็เลยบอกโอเค ว้าย
ตัวอย่างมันมาแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดู
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย มันมาแล้วเนี่ย สุดยอดไปแล้ว ยอด อาวุธใหม่เยอะมาก ก็ เขาทำแอนิเมชันมาใหม่ เฮ้ย ดาบใหม่ โลกใหม่ New Journey is await โลกใหม่ฮะ อีก3 วัน ตื่นเต้นมาก โอ้โห แล้วตัวอย่างอย่างยาวเลย โอ้โหอันนี้ยาวมากฮะ เหมือนน่าจะมีบอสใหม่ แล้วก็อีกเยอะเลย My God ติดลิขสิทธิ์เลย โอ้ โอ้ คิวใหม่ สกิลใหม่เหรอ แอนิเมชันนี่หว่า เออเอาเข้าไป อะไรคืออะไร โอ้ย อันนี้อะไร ดาบไว้ดาบไว้ โอ้ อาวุธใหม่ อ๋อนี่ซุปเปอร์ฮีโร่ My gosh โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเขาโชว์ combo ให้ดู My gosh C3 มันจะมาแล้ว Oh my god รีเดทครับ นี่ฮะอยู่ในนี้ นะ จบไหม จบ โอ้โหเขาโชว์อาวุธใหม่มาเยอะมาก นะ โอ้โหแล้วหลายนาทีเลยคลิปนี้ My god วันที่นะฮะ อีก3วันก็ประมาณอีก4วัน Oh my god สุดยอด play แล้วเข้าหน้า Blox Fruit เลยครับโอเค ฮะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์